ตากับความเป็นมาคือก็อยู่กับโคนอยู่ในอยู่กับดิน หรือว่าอยู่ตามโคนต้นไม้ต้องขุดลงไปครับ สมมติว่า
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก
พื้นที่นี้มีพลอย
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์
อ่าบางทีบอกอยู่ตามโคนต้นไม้ก็ต้องโค่นต้นไม้ทิ้ง
เบอร์ สองนายประสงค์วา
แล้วก็ขุดลงไปใต้ดิน ขุดลงไปใต้ดินก็จะเจอพลอยสามชนิด
เบอร์สี่นายพิเชษการสะดวก เบอร์ห้านายแสงอรุณเพียรมงคลเบอร์หกนายจงรักโกศยาอนุวัฒน์อย่าลืมเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นเอกภาพโปรดเลือกทีมจันแจ่มใส
ครับ สมมติว่าตรงนี้มี มีพลอยนะครับ สำรวจดูแล้วบริเวณนี้มีพลอยถึงจะมีต้นไม้ เราก็ต้องอ่า
ทั้งนายกทั้งสท
โค่นต้นไม้ออก
ยกทีม
แต่การทำเหมืองพลอยนี่ก็สมัยก่อนก็ทำลายป่า ทำลายธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ก็มีผลต่อ เอ่อธรรมชาติตอนนี้การที่จะสัมปทาน ให้อนุญาตทำเหมืองก็ไม่ใช่ของง่าย นะครับเพราะว่า บางทีทำลายเขาทั้งลูก อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมากว่าจะได้พลอยนะครับ ทำลายต้นไม้เหมือนกันทำลายทัศนียภาพของสภาพแวดล้อม อันนี้ให้ดูว่ากว่าจะมาได้เป็นพลอยนะครับ นะครับ